เครื่อง milling เชื่อนอินนะครับ เป็น เอ็ม ที สี่สิบ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ หนึ่งจุดหกนะครับ หรือว่า เอ็ม สี่ นะครับผม จะเป็นรุ่นสองหัวนะฮะจะมีตรงอกเลยนะครับ มี feed ซ้ายขวาในตัวนะครับ แล้วก็ นะจะเป็นกระปุกเกียร์เลยมีปรับ high low นะครับ เนี่ย สองหัวนะครับจะมีขารับเพลานะครับไว้ ใส่เพลาแกนกลางตรงอกนะฮะเนี่ยครับ ตัวปรับรอบที่ตรงอกนะครับ นี้เดินหน้าถอยหลังที่ ตรงอกนะฮะ เดี๋ยวไปลองเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวมาลองเครื่องนะครับ อ่าเริ่มแรกเลยตรงนี้นะครับเป็นปุ่ม feed นี่ครับโต๊ะ feed นะครับ นี่นะฮะ มันจะมีสอง speed นะครับ อันนี้เป็น high นะครับฝั่งขวาเป็น high สีน้ำเงินนี่เป็น low นะครับแล้วเราเริ่มรอบช้านะฮะ อ่าลองปรับดูนี่นะครับ อ่าพวงมาลัยหมุนนะ ถ้าเป็นรอบ high นะครับ จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ คือมอเตอร์สอง speed แล้วก็ยังมีปรับ ที่ตัวนี้อีกนะฮะรอบ เกียร์นะครับ อ่าแล้วตัวนี้ก็จะเป็น feed เดินเร็วนะครับ อ่า อันนี้ก็จะปรับรอบอีก มีเร็วมีช้านะครับ ตามการใช้งานเลยฮะ เดินซ้ายเดินขวานะครับ ต่อไปเป็นขึ้นลงนะครับ อ่าเนี่ยฮะ มอเตอร์ขับโต๊ะขึ้นลง บิดตัวนี้ลงก็คือลงฝั่งนี้ก็คือขึ้นนะครับ เนี่ยฮะ โอเค ตัวนี้ก็จะมี safety นะครับถ้าเกิดใส่ ใส่ล็อกไปตี แต่ที่ตัวนี้มันก็จะ กดขึ้นลงไม่ได้ครับการพวงมาลัยตีนะครับ ตัวปิดต้องกดออกไม่งั้นเดี๋ยวพวงมาลัยจะตี อ่าเดี๋ยวไปลองที่รอบหัวกันนะครับ ต่อไปมาเดินอ่าเปิดเปิดหัวนะครับ ก็จะมีสองสวิตช์นะครับตัวนี้เป็น ตัวอกนะครับตัวนี้เป็นหัวด้านบนนะครับ ถ้ากดตัวนี้ปุ๊บกดนี่ครับ เดินแล้ว อ่า stop ถ้าเป็นตัวนี้ กดนี้นะครับ มันจะมี high กับ low นะครับ มีเรื่องสอง speed ครับอันนี้มอเตอร์รอบช้านะครับโอเคช้าลง อ่าอันนี้เร็วขึ้นนะฮะ นะครับบิดซ้ายบิดขวาเป็นรอบเร็วกับรอบ high นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์อีกทีนึงถ้า ถ้าตัวนี้อยู่ อยู่ตรงกลางนี่มันก็กด มันจะไม่เดินนะครับ ต้องเปิดสวิตช์ที่ ตรงหัวนี้ด้วยนะฮะให้มันอยู่ที่สีเขียวเนี่ยนะครับ มันถึงจะเดินได้นะครับ อ่า แล้วก็จะมีเดินหน้าถอยหลังที่ตัวนี้อีกทีนะครับ นะฮะ นี่ ครับคือตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้มาอยู่ตรงกลางเป็น off มันก็จะ หยุด ไม่หมุนไม่ทำงาน ใดๆทั้งสิ้น นี่นะครับต้องตัวนี้ต้อง on ไว้ด้วยนะครับนี่ อันนี้เป็นตัวปรับนี่นะครับ ถ้าล็อกนี่มันก็จะใช้พวงมาลัยด้านนี้นะครับ ถ้าปลดล็อก ปลดล็อกตัวนี้ตัวนี้ก็จะ ฟรีนะฮะมาใช้โยกตัวนี้แทนนะครับ โอเค ก็การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำนะฮะ สวิตช์ปั๊มน้ำก็นี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับปั๊มน้ำถ้าต่อไฟก็ต้องดูสวิตช์ขึ้นลงตัวนี้เป็นหลักนะครับ คือถ้าลงมอเตอร์ลงขึ้น มอเตอร์ขึ้นอ่าโต๊ะขึ้นนะครับ มันถึงจะทำงานถูกทางของเดินไฟนะครับ ไม่งั้นโต๊ะตัวนี้จะไม่เดินด้วยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันเป็นลูกปืนวันเวนะฮะต่อไฟกลับข้างมันก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ